ตามปกติแล้วถ้าน้ำมันเครื่องที่ดีจะมีคุณสมบัติคือใสแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้ทำการตรวจสอบแล้วน้ำมันเครื่องมีลักษณะคือดำปีเร็วจนเกินไป อันนี้ถือได้ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเผาไหม้ผิดปกติ สวัสดีครับผมอาจารย์วสันต์คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มารู้จักกับเทคนิคการดูแลรักษารถ ATV ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบมือโปรฉบับที่คนใช้งานจริงต้องรู้อย่างแรกเลยอ่านคู่มือประจำรถหรือ Owner Manual ทำความเข้าใจกับรถของตนเองให้ลึกกว่าจำสเปคคู่มือไม่ใช่แค่สเปคน้ำมันหล่อลื่นหรือการตรวจเช็คตามระยะแต่ยังมีข้อมูลสำคัญอื่นๆเช่นจุดอ่อนจุดแข็งยกตัวอย่างเช่นผ้าเบรกสึกเร็วเกินไปหรือเปล่าหรือว่าหม้อน้ำเนี่ยตันเร็วไปไหมและเทคนิคพิเศษซึ่งเป็นไฮไลท์ในคู่มือก็จะมีอยู่หน้าหนึ่งบอกเกี่ยวกับการตรวจเช็ค Preload หรือน้ำหนักการบรรทุกป้องกันการเสียหายของช่วงล่างการทำความสะอาดและเปลี่ยนไส้กรองจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยหายใจสะดวกเครื่องยนต์เดินเรียบและดีอีกด้วยถ้าเราใช้งานรถในทางทุรกันดารมีฝุ่นมากๆเช่นในสวนยางไร่อ้อยหรือแม้แต่ทางลูกรังอันนี้แนะนำให้ทำความสะอาด หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งแต่ถ้าเป็นถนนทางเรียบทั่วไปแนะนำให้ทำความสะอาดหนึ่งเดือนต่อครั้งก็พอการทำความสะอาดไส้กรองมีขั้นตอนดังนี้นะครับไส้กรองเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการถอดเบาะก่อนนะครับให้ยกกระเดื่องที่ด้านหลังของเบาะขึ้นนะครับชักเบาะออกมาเก็บไว้ในที่ปลอดภัย หลังจากนั้นแล้วมาถอดเบาะที่เป็นเบาะผู้ขับขี่ออกนะครับโดยการดึงเบาะออก เมื่อเราเห็นตรงจุดนี้จะมีช่องเข้าไปให้เอามือเนี่ยเข้าไปในนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้ทำการบิดทวนเข็มนาฬิกาและดึงฝาครอบออก จากนั้นก็ดึงไส้กรองอากาศออกมาครับการดึงไส้กรองอากาศออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าไส้กรองอากาศเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นสองชั้นชั้นแรกจะเป็นฟองน้ำซึ่งเราสามารถทำการซักล้างทำความสะอาดได้ด้วยน้ำมันเบนซินและตากให้แห้ง สำหรับชั้นในจะเป็นกระดาษซึ่งจะใช้ในการเป่าลมทำความสะอาดแต่ถ้ากรองอากาศเก่าแล้วหรือเสียหายให้ทำการเปลี่ยนใหม่ หลังจากที่เราทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อย ใส่ให้ตรงกับจุดเดิม โดยการใส่ไส้กรองอากาศกลับเข้าไปที่เดิม และให้ตรงล็อกด้วย เมื่อใส่ไส้กรองอากาศตรงล็อกแล้วให้นำฝาปิดกลับเข้าไปปิด โดยการขันฝาให้ตรงล็อกและหมุนตามเข็มนาฬิกา หลังจากที่เราได้ทำการดูแลรักษาไส้กรองอากาศการทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูช่วงกลางรถกันจะมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่หลายคนเนี่ยดูแล้วจะไม่สำคัญหรือมองข้ามไปนั่นก็คือแบตเตอรี่นั่นเองแบตเตอรี่เป็นตัวที่ให้พลังไฟแก่ระบบไฟของตัวรถ ดังนั้นจึงต้องมีการดูแลรักษาการดูแลรักษาแบตเตอรี่เบื้องต้นเริ่มจากให้เราดูบริเวณที่เป็นขั้วแบตไม่ว่าจะเป็นขั้วบวกสีแดงหรือขั้วลบสีดำ เราสามารถที่จะใช้ประแจแหวนหรือประแจปักตายในการขันขั้วให้แน่นได้ หรือใช้ไขควงในการขัน เพื่อเพิ่มความแน่นหนา และให้ไฟเดินสะดวก ขั้วแบตเตอรี่นี้ส่วนใหญ่แล้วเมื่อเราใช้ไปนานๆจะเกิดสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าความสกปรกหรือว่าเป็นสนิมที่ขั้วแบต บางคนก็จะเรียกว่าเป็นซัลเฟอร์ซึ่งจะเป็นคราบขาว วิธีการแก้ไขไม่ยากนั่นก็คือจะมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งใช้น้ำร้อน เดือดๆราดลงไปบนขั้วแบต และใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดให้แห้ง วิธีที่สองก็คือการใช้แปรงสีฟันเก่าทำการขัด ซัลเฟอร์คราบออกและ ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งหลังจากนั้นให้เราใช้อาจจะเป็นจระบีหรือน้ำมันหล่อลื่นทาบางๆที่ขั้วแบตทั้งสองข้าง หลังจากนั้นแล้วให้เราทำการปิดขั้วแบตกลับเข้าไปอย่างเดิมการเช็คขั้วแบตเตอรี่เนี่ยเป็นความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขันขั้วให้แน่นในปัจจุบันนี้รถ ATV ที่เป็นรถ ATV สมัยใหม่ จะใช้ระบบแบตเตอรี่นี้ในการช่วยควบคุมกล่อง อี ซี ยู กล่องหัวฉีดและอุปกรณ์ต่างๆรอบคันซึ่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์อันนี้จึงต้องขันให้แน่นอยู่เสมอและถ้าหากว่าเราต้องการขับรถออกไปใช้งานเช่นในสวนในไร่หรือเดินทางไกลเนี่ยอันนี้มันต้องมีเครื่องช่วยชาร์จไปด้วยก็ดีนะครับจึงแนะนำให้มีการติดตั้งอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าโซลาร์ชาร์จหรือว่าเป็นเครื่องชาร์จแบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทำการช่วยชาร์จในระหว่างที่เราไปทำงานเพื่อจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มพลังไฟและยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นแต่ก็ยังมีอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่ไม่ได้ไปเดินทางไกลนั่นก็คือ เป็นอุปกรณ์ชาร์จประจำบ้าน อุปกรณ์ชนิดนี้เราสามารถจอดรถไว้ที่บ้านและหลังจากนั้นเราก็ถอดเบาะออกนำอุปกรณ์การชาร์จเสียบปลั๊กที่บ้านเพื่อทำการชาร์จเสริมได้เช่นกันอันนี้ก็ถือว่าจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีอายุการใช้งานยาวนานและเสื่อมสภาพได้ยากครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะทำการใส่เบาะกลับเข้าที่เดิม การใส่เบาะกลับเข้าที่เดิมก็ทำขั้นตอนเหมือนกับ ปกตินะครับ ใส่เบาะด้านหน้า ให้เรียบร้อยสำหรับเบาะผู้ขับขี่ ตรวจสภาพให้เรียบร้อย ใส่เบาะด้านหลัง สำหรับผู้โดยสาร ตามขั้นตอนที่ทางคู่มือกำหนดไว้จากนั้นแล้วก็ล็อกให้แน่น แล้วทั้งหมดขั้นตอนที่ผ่านมาก็คือการดูแลรักษา ทั้งไส้กรองอากาศทำความสะอาดและแบตเตอรี่อีกด้วยและต่อมาเราจะไปทำการตรวจแรงดันลมยางและสภาพยาง เราจะใช้เครื่องมือ Pressure Gauge ในการวัดแรงดันลมยาง โดยให้เปิดฝาครอบที่บริเวณจุ๊บ หลังจากนั้นแล้วให้ใช้เครื่องมือกดเข้าไป และดูที่บริเวณหน้าปัด ตามปกติแล้วถ้าเป็นถนนทางเรียบทั่วไปที่ใช้งานกันทั่วไปนี้เราจะสามารถเติมลมยางได้ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว และถ้ามีการบรรทุกหนัก เราสามารถที่จะทำการบวกเข้าไปอีกได้ หนึ่งถึงสอง ปอนด์ต่อตารางนิ้วเช่นกัน แต่ในทางกลับกันถ้าเราไปวิ่งในทางทุรกันดารเช่น ดิน หิน โคลน ทราย ลมโคลน อันเนี้ยเราต้องทำการปล่อยลมยางออก โดยการปล่อยลมยางเราจะสามารถปล่อยได้ตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ตามสภาพการใช้งานของถนนเส้นนั้น ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถขับผ่านไปได้อย่างง่ายดาย และผมก็ยังมีเทคนิคพิเศษในการตรวจสภาพยางมาแถมให้นะครับ ตามปกติแล้ว ดอกยางจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรหรือสิบมิลลิเมตรนั่นเอง ถ้าดอกยางเนี่ยสึกเกินกว่าครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเหลือแค่ประมาณห้ามิลลิเมตรหรือสามมิลลิเมตรเนี่ย อันนี้ควรเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว ยังมีอีกอย่างหนึ่งคือเทคนิคในการใช้เล็บเนี่ยจิกยางนะครับ โดยการจิกลงไปที่ยาง ถ้ายางยังนุ่มอยู่นะครับ ยังมีการเด้งนะครับ หรือว่าเนื้อยางยังนิ่มอยู่เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นปกติใช้งานได้ แต่ถ้ายางรู้สึกแข็ง อันนี้ถือว่าเสื่อมสภาพแล้ว เพราะยาง ATV เนี่ยจะเสื่อมสภาพเร็วมากในขณะที่อยู่ท่ามกลางแดดที่ร้อนจัด ดังนั้นการเปลี่ยนยางใหม่ จึงจะทำให้รถ ATV เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้น และต่อมาก็คือการตรวจระดับน้ำในหม้อน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์เนี่ยพังโดยไม่รู้ตัว ปกติแล้วหม้อน้ำรังผึ้งของรถ ATV ขนาดใหญ่นี้จะอยู่ภายในบริเวณด้านหน้าของตัวรถ แต่การเติมน้ำในหม้อน้ำส่วนใหญ่แล้วเราจะเติมกันที่หม้อพักน้ำ ตำแหน่งของหม้อพักน้ำก็คือจะอยู่ที่บริเวณที่ล้อหน้าด้านขวาใต้ซุ้มล้อ ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้จะเป็นถังพลาสติกแบบโพลิเมอร์ เป็นสีขาวขุ่น ที่บริเวณด้านล่างของถังจะมีขีดที่เขียนว่า minimum แปลว่าน้อยสุด ด้านบนถัดขึ้นไปจะเขียนว่า maximum แปลว่าเต็มหรือสมบูรณ์ การเติมน้ำหม้อน้ำส่วนใหญ่แล้วเราจะเติมกันครั้งเดียว ตอนที่ช่างซ่อมบำรุงทำการ service ในครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นหม้อน้ำจะเป็นระบบปิด จะมีไอน้ำเนี่ยเข้ามาอยู่ในหม้อพักน้ำ การเช็คระดับของหม้อพักน้ำเราจะทำกันอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ถ้าทำได้ โดยการดูที่บริเวณช่องซึ่งจะแสดงให้เห็นเป็นรูป maximum แปลว่าน้ำเต็ม เมื่อน้ำเต็มแล้วก็ถือว่าใช้ได้ หากน้ำอยู่ในระดับที่ต่ำเช่น minimum ก็สามารถที่จะให้ทำการเติมได้ โดยให้ช่าง service ทำการเติมให้เรา และอีกอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะทำการเติมน้ำยากันความร้อน หรือว่าป้องกันสนิมและตะกันในหม้อน้ำได้ ซึ่งอันนี้เราจะเรียกว่า coolant เมื่อเติมไปแล้วเนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์เย็นและป้องกันสนิมได้ ที่สำคัญกว่านั้นคือ หากเราต้องการรู้ว่าท่อยางหม้อน้ำเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีหรือเปล่า เราสามารถให้ช่างที่ศูนย์บริการเนี่ยตรวจสอบได้ ถ้าท่อยางยังนิ่มอยู่ก็แสดงว่ายังใช้งานต่อไปได้ ถ้าท่อยางแข็งหรือกระด้างแล้วเนี่ยควรจะทำการเปลี่ยนใหม่เพื่อทำให้รถของท่านเนี่ยมีเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์แบบและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น การตรวจสอบระดับน้ำมันเบรกและคุณสมบัติของน้ำมันเบรกที่ใช้ ตามปกติแล้วกระปุกเบรกของดิสเบรกจะอยู่ที่บริเวณด้านขวามือบน handlebar ของผู้ขับขี่ ให้เราทำการตรวจระดับและหลังจากนั้นเปิดออกมาให้ตรวจสอบว่าน้ำมันเบรกมีคุณสมบัติยังไง เช่น ยังใสอยู่ไหมหรือว่ามีเศษตะกอนหรือเปล่า หลังจากนั้นแล้วให้เราทำการใช้น้ำมันเบรกเติมลงไป น้ำมันเบรกที่ใช้จะต้องเป็นน้ำมันเบรกที่มีคุณสมบัติตั้งแต่ ดอทสี่ขึ้นไป การเติมน้ำมันเบรกเมื่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นถ้าปิดฝาและทำการขันให้แน่นพร้อมกับทำความสะอาด การที่น้ำเบรกมีคุณสมบัติที่ดีก็จะทำให้การเบรกเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ต่อมาเป็นการดูแลรักษาผ้าเบรก ปกติแล้วผ้าเบรกเนี่ยเมื่อเราใช้งานไปแล้วเนี่ยจะเกิดฝุ่นละอองติดอยู่ที่ผ้าเบรก ดังนั้นเราสามารถใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยฉีดเอาฝุ่นละอองเนี่ยออกจากผ้าเบรกได้ ผ้าเบรกส่วนใหญ่จะมีความหนาประมาณหกมิลลิเมตรเมื่อเราใช้งานเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น สามมิลลิเมตรเนี่ยให้ทำการเปลี่ยนใหม่ได้ ระยะเวลาการเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยอันนี้ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าใช้งานมากหรือใช้งานน้อย ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เป็นหัวใจของเครื่องยนต์เลยนะ การตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่อง ไม่ใช่ว่าตรวจแค่มีเท่านั้น ต้องตรวจสีและความหนืดด้วย ตามปกติแล้วถ้าน้ำมันเครื่องที่ดีจะมีคุณสมบัติคือใสแบบนี้และมีความหนืด แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้ทำการตรวจสอบแล้ว น้ำมันเครื่องมีลักษณะคือดำปี เร็วจนเกินไป อันเนี้ยถือได้ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเผาไหม้ผิดปกติ เราต้องทำการตรวจสอบไส้กรองอากาศ หรือทำการตรวจสอบระบบน้ำมันเชื้อเพลิงต่อมาคือจุดที่ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ดังที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นแล้วว่า จุดที่ทำการเติมน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายมือของเครื่องยนต์ ทีนี้เราไปดูจุดถ่ายกัน จุดถ่ายจะอยู่ที่บริเวณใต้ท้องซึ่งจะอยู่ตรงกลาง ซึ่งมีเพียงแค่จุดเดียว และมีฝาโพลิเมอร์ครอบทับสามารถถอดออกทำการซ่อมบำรุงและ service ได้ เทคนิคพิเศษควรใช้น้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์สี่จังหวะที่มีสารป้องกันแรงเฉือนสูง เพราะเหมาะแก่เครื่องยนต์สูบตั้ง ต่อมาควรล้างรถหลังจากการใช้งานเพื่อยืดอายุการใช้งานของช่วงล่าง บริเวณด้านล่างของช่วงล่างเนี่ยเราสามารถทำการล้างไม่ว่าจะเป็นบังโคลนเพลาขับเฟืองขับหน้าเฟืองขับท้าย และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ควรใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ฉีดเข้าไปที่บริเวณลูกปืน หรือแม้แต่กระทั่งซีลก็อาจจะทำให้เสียหายได้ เมื่อเราทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้น้ำยาซิลิโคนทำการฉีดบริเวณที่เป็นโพลิเมอร์หรือพลาสติกต่างๆ เพื่อยืดอายุการใช้งานและป้องกันการแตกกรอบจากแสงแดด และข้อมูลทั้งหมดที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้ ถ้าเพื่อนๆนำไปใช้งานอย่างถูกวิธี จะทำให้ตัวรถและเครื่องยนต์ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ลองเอา สิบ เทคนิคนี้ไปใช้ดู แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน กดติดตามเพจเราจะมีเคล็ดลับสำหรับสายลุยให้ดูทุกสัปดาห์